วันนี้ก็ผมอยากนำเสนอ อาหารทะเลชนิดหนึ่ง ที่ค่อนข้างลงบ่อยช่วงนี้เพราะว่าหมดช่วงนี้ไปก็หมดพฤศจิกานี่ก็จะไม่ค่อยมีแล้ว อาหารทะเลชนิดนี้ก็ที่เห็นนะเพื่อนเห็นอยู่ประจำนะ ตัวนี้เลยครับ สองปูที่ผมลงอยู่อย่างบ่อยๆ ผมจะบอก แชร์ความรู้เนาะ เป็นความรู้ ปูที่ทำกินกันบ่อยๆหรือว่าขายในตลาดทั่วประเทศก็จะเป็น ปูแสม อารมณ์คือแบบนี้ปูแสมอันนี้จับมาใหม่ๆนะแต่นอกเขาเดี๋ยวมันหนีบกล้ามใหญ่อยู่พอควรหนีบเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ผสมกัน เล็กบ้างใหญ่บ้าง ผสมกัน นี่ตัวผู้ตัวผู้ตัวเมียได้หมดนะ นี่ไปจับมาใหม่แล้วน็อกไว้ครึ่งชั่วโมงก็ นี่เล็กหน่อยกล้ามแดงโอ้โหอย่างนี้นี่ไม่ต้องน้ำตาร่วงเลยเนี่ย นี่ตัวเมีย กระปิ้งจะกลมๆนี่ตัวเมีย กระปิ้งกลมๆนี่ตัวเมีย นี่กระปิ้งเขาเหลี่ยมๆงี้ตัวผู้ ปูแสม คือปูแสมเนี่ยที่เขาใส่ส้มตำจนชินหูปูแสมส้มตำปูแสมหรือชาวเลเขาเรียกส้มตำปูแหมปูแหมปูแหมคือมันมีทั้งปีทั้งชาติโดยเฉพาะหน้าฝนนะหน้าฝนจะชุ่มจะถูก โลไม่เกิน80 บาทแถวบ้านผมอะ แต่ผมก็ไม่ได้ขายนะผมแนะนำเฉยๆเอ็ตัวนี้เคืองหน่อย <laughs> กำลังจะตำส้มตำพอดีผมชอบกินนะอาหารทั้งเหนือทั้งอีสาน หลากหลายเมนูที่มันรสจัดๆชอบใต้ก็ชอบ ใต้ก็พวกแกงใต้ พริกแกงใต้ ก็หาองค์ความรู้มา <coughs> ท่านโทษ ที่ปูแสมเนาะปูแสมไปจับมา ได้มาหลายตัวเหมือนกันแต่เอาแค่พอกินเรากินแค่สี่ครั้ง 4-5 ตัว อันนี้มีไข่นอกกระดองเนี่ยอร่อย เพื่อนๆเนี่ยไข่นอกกระดองเนี่ยใส่ส้มตำเนี่ยอร่อยนะแต่อย่างเงี้ยโหหนีบเจ็บ หนีบเจ็บน่าดูโดนบ่อย ไข่นอกกระดองเนี่ย จะอร่อยที่ตัวผู้ก็แน่น ในเรื่องราวของความแน่น ปูแสมไปแล้วอันนี้มาปูแป้นมั่ง ปูแป้นก็ อันนี้แกะก็จะใส่ส้มตำพอดีเล็กแต่แน่นปูแป้นมันเป็นปูสองน้ำคืออยู่น้ำก่อยน้ำจืดได้ ก็จะมีแยกเพศก็เป็น ตัวผู้ก็เป็นลักษณะนี้ นี่ตัวผู้กระปิ้งเหลี่ยมเหมือนกันเนี่ยเหมือนปูแสม ปูแสมก็ เขาเรียกกระปิ้งเนี่ยตรงนี้กระปิ้ง ปิ้งเหลี่ยม เหมือนเวลาแกะเนี่ย ฟับแกะมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ตัวผู้ตัวเมียมันเหลืองเลยคลุกข้าว ทำข้าวผัดข้าวผัดปูอร่อย เนี่ยแกะมาก็เป็นกระปิ้งเนี่ยเขาเรียกกระปิ้ง นี่กระปิ้งตัวเมีย นี่กระปิ้งตัวผู้ พอเราแกะมาจะใส่ส้มตำก็เป็นสามเหลี่ยม อาจจะเล็กนิดนึงนะตัวนี้เป็นสามเหลี่ยม อันนี้ตำส้มตำรอไว้แล้ว ใส่ครกไปเลย นี่ตัวเมีย ตัวเมีย ตัวเมียก็จะอารมณ์เนี่ย กระปิ้งเขาจะกลมๆกลมๆนี้ กลมๆนี้ ก็ ปูแป้น อยู่จันทร์โดยเฉพาะอำเภอแหลมสิงห์แถวขลุงเนี่ยอำเภอขลุงเนี่ย ฤดูปูแป้นก็คือเขาจะอยู่ในนากุ้งน้ำก่อยครับพอฝนตกเขาก็จะไหลออกมา ก็คือ น้ำอ่ะน้ำมันเยอะเกินไปอ่ะเขาก็จะออกมา คนก็ไปจับกันอะไรกัน แกะไว้ ตัวผู้ก็จะอารมณ์นี้นะ เป็นกระปิงสามเหลี่ยม รูปร่างลักษณะ ก้ามมันจะเล็กนิดเดียวยิ่งโตยิ่งเล็กนะปูแป้น มันแป้นๆนะตัวแป้นๆเขาน่าจะเป็นอย่างนั้นนะที่เขาเรียกปูแป้น ไข่จะแน่นเหลืองมัน จริงๆก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก แต่ว่าต่างกันถ้าจะทำกินยำหรือส้มตำอ่ะปูแสมก็จะมีทั้งปีทั้งชาติ ส่วนไอ้เจ้าปูแป้นเนี่ยจะมีช่วงฤดูเนี้ย ปลายฝนต้นหนาวเนี่ย มันเยอะ ไม่รู้มันเกิดมาจากไหนเยอะเยอะแยะ ก็เลยเป็น ฤดูการจับปูแป้นกินปูแป้น ปูแสมก็เลยโดนเบียดไป อันนี้กำลังจะ อันนี้ปูหินอันนี้คนไม่ค่อยกินกันแต่กินได้นะ กินได้ปูหิน ปูหิน นี่นาก็จะแกะซะเลย แกะใส่ส้มตำเลยวันนี้กินส้มตำ แต่ปูคงใส่ไม่หมดอ่ะมันเยอะเกินไป <laughs> มันเยอะไป ก็จะเก็บไปทานวันหลังบ้าง นิดใหญ่กว่าเขา หลังบ้านนะคือเดินออกไปประมาณ19ก็ทะเลแล้วมันก็ชุมอะเนาะ ก็จะ เยอะเป็นพิเศษ แล้วเราก็ กินอยู่ไม่กี่คนน่ะนี่เด็กก็ไม่กินแม่บ้านเขาก็ไม่เคยกินอ่ะเราก็กินอยู่คนเดียวกันเลยต้องทำน้อย บางทีอยาก FC บอกทำให้เยอะนะทำให้เยอะ เยอะเยอะแล้วมันกินไม่ทันโทษโทษนะ เยอะแล้วมันกินไม่ทัน เนี่ย เมื่อคืนออกไปจับเนี่ยพูดง่ายๆว่าถ้าจะออกไปจับเอาสักส้มตำสักครกนึงกินสัก10คนเนี่ยเอาปู10ตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะสำหรับที่เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย ปูสะแหมนะแต่ปูแป้นจะเป็นช่วงที่เขานากุ้งเขาเรียกเขาเฉงบ่อเขาคือเขาเลิก เลี้ยงก็คือเขาจะจับขาย3 เดือน 4 เดือนเขาจับทีก็มันก็จะมีบ้างนิดๆหน่อยแต่ช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยจะเยอะทุกปีชุมในคลองสาธารณะ คนในเมืองมาตักมาอะไรสนุกสนานกินเล่นอะไรมาเพื่อความสนุกอ่ะถ้าเขาซื้อกินเขาก็ซื้อได้แต่นี่เขามาเพื่อความสนุกอ่ะ สบายเลย ก็ คลิปนี้นะก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ ปูแป้น ปูแสม ว่ากันไป โอเคครับ ก็ต้องขอบคุณ FC ที่ ติดตามรับชม พอดีหน้านุ่งเกงขาสั้นแล้วก็เลยไม่ <laughs> ได้เอาหน้าออกก็ประมาณนี้เนาะ ต้องขอขอบคุณ ที่กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบ เดี๋ยวว่างจะทำ แชมปลาเนาะแบ่งๆกันกิน ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้